พ่อแพม ทำไมโดดเรียนมาเนี่ย นี่ อย่าบอกนะ ว่าแพมคิดถึงพี่
คือ ฉันท้องอ่ะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ ก็พี่ให้แพมกินยาคุมแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วแพมจะท้องได้ไงอ่ะ ภาพตรงไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ไม่อะ ยังไงไอเด็กนี่ก็ไม่ใช่ลูกพี่ แพมมีคนอื่นใช่ไหม
ไม่จริงนะพี่ก็รู้นี่ว่าฉันมีพี่แค่คนเดียวอ่ะ
ไปเอาออกเดี๋ยวนี้เลย ยังไงพี่ก็ไม่ยอมรับไอเด็กเวรเนี่ย
ไหนพี่บอกว่าถ้าฉันท้องขึ้นมาจริงๆเนี่ยพี่จะรับผิดชอบไม่ใช่หรอ
มันแค่ลมปาก ที่ไว้หลอกเด็กอย่างมึงไง
พี่ทาม พี่ทาม
เป็นอย่างที่หมอพูดไว้ไหมล่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปซื้อของก่อน
น้อง คำพูดของผู้ชาย เวลาที่ผู้ชายมันอยากได้นะ มันก็พูดได้หมดแหละ น้องอย่าไปหลงเชื่อคำพูดลมๆแรงๆของผู้ชายคนนั้นนะ ถ้าไม่งั้นนะชีวิตของน้องจะพังเพราะมัน
ไม่มีทางหรอกค่ะพี่ แฟนหนูเขาไม่ใช่คนแบบนั้น หนูเชื่อใจเขา
เดี๋ยวก่อนสิ แล้วน้องกล้าพิสูจน์ไหมล่ะ ว่าแฟนน้องดีจริง น้อง เลิกร้องไห้ได้แล้วอย่างน้อยนะ อนาคตของน้อง ก็ยังไม่เสียนี่ โชคดีสิที่ได้หลุดพ้นจากผู้ชายแบบนั้นน่ะ
ขอบคุณพี่หมอมากๆนะคะ
ต่อไปก็ตั้งใจเรียนนะ